สวัสดีครับบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อรวย ปาสาทิโกทุกท่านนะครับจากที่มีคำถามห่างหายกันมานาน วันนี้มีคำถามอยู่ว่า เหรียญรวยมหาทรัพย์ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ต่างกันยังไงครับวันนี้เรามาดูกันเลยครับผมอันนี้เป็นเหรียญรวยมหาทรัพย์นะครับ เลข4580นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเหรียญนี้ นี่ครับผม เหรียญที่พิมพ์ใหญ่คือจะตอกเลข และตอกโค้ดนี่ครับ ลองมาซูมกันดูครับ นี่ครับมีเลขมีโค้ด ตรงนี้แล้วก็เลขครับ4580นะครับ เรามาดูเหรียญพิมพ์เล็กกันนะครับ นี่เหรียญพิมพ์เล็กจะมี2สีนะครับคือเป็น เนื้อทองแดงรมดำนะครับ กับทองทิพย์นะครับ แกะดูกันเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม จำไม่ได้ว่าผมแกะ องค์ไหนไว้ ตัดองค์นี้ให้ดูเลยกันครับไหนๆก็ แกะกันแล้วก็ ตัดกันตรงนี้เลย นี่ครับ เทียบกันเลยนะครับนี่ เทียบทองทิพย์กับทองทิพย์เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ต่างกันครับ นี่ครับผม นี่ พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ ดูข้างหลังเลยครับ นี่ครับผม เหมือนกันหมดครับแต่แค่ย่อส่วนลงมาแต่พิมพ์เล็กจะไม่ตอกโค้ดและก็ตอกเลขรันนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ เรามาส่องกันดูเลยครับ
สัพพุทธชิตะ จะสัจจานิ
นี่ครับผม
เอวัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส พุทธนิพพา สัมปัตโต นรุตโม มหาลาโภ สัพพสิทธิ ภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
นี่นะครับที่เพื่อนๆถามกันมาว่าแท้เก๊เลขของผมไม่มีโค้ดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไม่มีโค้ดไม่มีเลขเนี่ยคือจะเป็นพิมพ์เล็กซะส่วนใหญ่นะครับ พิมพ์เล็กคือเป็นเหรียญแจกทานนะครับไม่ได้มีการ จัดจำหน่ายแต่อย่างใดแต่ น่าจะมีการ จัดจำหน่ายกันอีกช่องทางหนึ่งนะครับคนที่ได้มา แล้วเขาเอามา จัดจำหน่ายเองนะครับ นี่ครับเหรียญเล็กมากเดี๋ยวผมจะเทียบกับ เหรียญให้ดูนะครับ นี่ เหรียญ1 บาท ประมาณนี้ ถ้าพิมพ์ใหญ่ก็ นี่ครับใหญ่กว่าเหรียญ1 บาทอีกนะครับนี่ แต่พิมพ์เล็ก จะเท่ากับ ประมาณ เหรียญ1 บาทเลยนะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็น ทองแดงรมดำครับ ผิวดำ คมๆเลยครับ ขังๆนะครับสวยๆเลยครับ บางคนก็ชอบพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับแต่ถ้าเป็นผมแนะนำให้เก็บพิมพ์ใหญ่นะครับถ้าจะเก็บจริงๆคือยังไงจำนวนเหรียญพิมพ์ใหญ่ก็ จะมีเลขรันนะครับ 9,999 เหรียญนะครับเหรียญนี้จำนวนการสร้าง มีโค้ดมีเลขอะไร นะครับผม โอเคครับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วกันครับ จาก ช่องรวยมหามงคลนะครับคือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับผม ฝาก กดไลค์กดติดตามทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจถ้าอยากจะอุดหนุนกันจริงๆ ผมมีเหรียญพิมพ์เล็ก จำหน่ายด้วยนะครับ เผื่อใครจะแบ่ง ไปเช่าบูชากันนะครับพิมพ์เล็ก นี่ สวยๆเลยนะครับ สวยครับ นี่ สวยเงาเลยครับ มีช่องทางติดต่อทางช่องทางกับทางเพจของเราครับไว้พูดคุยกันได้ครับ โอเคครับผมพิมพ์ใหญ่ผมก็มีนะครับสามารถเช่ากันได้ครับติดต่อทางช่องทางเพจกันได้เลย ในราคาที่ ไม่ได้แพงมากถือว่าอุดหนุนสนับสนุน ช่องแล้วกันครับ <laughs> เพราะว่าทางช่องไม่ได้มีสปอนเซอร์จากทางไหนเลยนะครับโอเคครับก็ถือว่าเอาไว้พูดคุยกันนะครับ ถ้าใครอยากจะอุดหนุนสนับสนุนช่องก็ มาอุดหนุนกันได้ครับเหรียญก็พอมีให้ เช่าซื้อกันนะครับโอเคครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ